นะครับ เราจะได้น้ำเชื่อมแบบนี้นะครับ นี่คือน้ำเชื่อมนะครับที่เรา นี่นะครับ เชื่อมแล้วก็กรอกใส่ขวดนะครับ แค่นี้เองนะครับ น้ำเชื่อมไม่ยากนะครับ ง่ายๆนะครับ นะครับ จะได้น้ำเชื่อมแล้วนะครับ ก็ใส่ขวดแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้น้ำเชื่อมใส่น้ำเต้าหู้นะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ น้ำเต้าหู้นะครับ น้ำเต้าหู้นะครับ น้ำเชื่อมก็จะมาใส่น้ำเต้าหู้นี่นะครับ ตอนไปอุ่นขายนะครับ น้ำเต้าหู้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้อง มาทำตอนที่เราจะขายนะครับ เราทำใส่ตู้ไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าจะ เอาไปขายร้อนนะครับ แล้วก็ไปอุ่นนะครับ แล้วก็ไปอุ่นแค่นั้นเองนะครับ น้ำเต้าหู้นะครับ แบบไม่ใส่น้ำตาล ถ้าไม่ใส่น้ำตาลเราก็ใส่น้ำเชื่อม แล้วก็ทำน้ำเชื่อมเอาไว้นะครับ ทำน้ำเชื่อมเอาไว้ก็ได้นะครับ แบบที่ทำเอาไว้ให้ดูนะครับ นี่นะครับ น้ำเต้าหู้ที่เราทำไว้นะครับ แช่ตู้ไว้เลยนะครับ จะขายร้อนขายเย็น ก็ได้นะครับ จะไปอุ่นก็ได้ครับ ไม่มีปัญหานะครับ น้ำเต้าหู้สูตรนี้ไม่มีปัญหานะครับ ในการอุ่นนะครับ นี่นะครับ นี่คือน้ำเต้าหู้นะครับ เมื่อเราจะบรรจุอย่างนี้นะครับ2 ลิตรนะครับ ไม่เป็นไขนะครับ ไม่เป็นไขแล้วก็ไม่เป็นตัวนะครับ แล้วก็ไม่แตกนะครับ เราทำถูกหลักนะครับทำถูกหลักไม่มีปัญหาเลยสำหรับน้ำเต้าหู้นะครับ อยู่ได้นานนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ น้ำเต้าหู้นะครับ จะทำน้ำเชื่อมใส่หรือว่าจะใส่น้ำตาล ตอนขายก็ได้นะครับ จะใส่น้ำตาลไปในเต้าหู้นี้ก็ได้นะครับ ได้หมดทั้งนั้นนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ เราไปต่อน้ำเชื่อมนะครับ สวัสดีครับ มาดูขั้นตอนทำน้ำเชื่อมนะครับ ที่ ใส่น้ำเต้าหู้นะครับ ที่เอาไว้ใส่น้ำเต้าหู้นะครับ น้ำเชื่อมนะครับ มี FC ท่านหนึ่งนะครับ ขอมานะครับว่า ทำน้ำเชื่อมให้ดูหน่อยนะครับ ง่ายนะครับ น้ำเชื่อมไม่ได้ยากนะครับ น้ำเชื่อมสลับใส่น้ำเต้าหู้นะครับ ก็มีแค่น้ำตาลนะครับ แล้วก็ใบเตยนะครับ อันนี้ใบเตยโฟรเซนนะครับ ที่เมืองนอกจะใช้ใบเตย แช่แข็งมานะครับ ถ้าบ้านเราก็ใช้ใบเตยสดได้เลยนะครับ น้ำตาล ถ้าน้ำตาล1กิโลนะครับ น้ำก็จะประมาณ500กรัมนะครับ น้ำนะครับไม่ต้องชั่งก็ได้นะครับ เราเทใส่เลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราตั้งไปนะครับ ตั้งไฟ ไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเอาข้นเอาเหนียวขนาดไหนก็ขึ้นกับเรานะครับ ขึ้นกับเราเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้ใส่อะไรมากมายนะครับ แต่มีบางท่านบางเจ้านะครับ บางครูบางอาจารย์นะครับ ที่เขาจะใส่ลงไปนะครับ อาจจะใส่น้ำมะนาวลงไปนะครับ หรืออาจจะใส่ไข่ลงไปนะครับ อันนั้นมันก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่คนจะใส่แล้วแต่คนคนนั้นจะใส่นะครับ ไม่มีผิดนะครับ แต่นะครับถ้าน้ำเชื่อมเอาไปใส่น้ำเต้าหู้นะครับ ไม่ควรใส่ที่ของมันเปรี้ยวลงไปนะครับ ไม่ควรใส่ที่ของมันเปรี้ยวลงไปนะครับ มันจะทำให้น้ำเต้าหู้มีปฏิกิริยานะครับ โอเคนะครับ เข้าใจนะครับ ใส่แค่นี้พอนะครับ ใบเตยนะครับ น้ำตาลนะครับ จะเป็นน้ำตาลทรายแดงทรายขาวทรายอะไรได้หมดทุกอย่างนะครับ นี่นะครับ จะผสมน้ำตาลปี๊บน้ำอะไรได้หมดนะครับ ได้หมดนะครับ ถ้าอยากผสมก็ได้ไม่ผสมก็ได้นะครับ วิธีทำก็เหมือนกันแบบนี้นะครับ ไม่มีอะไรที่จะวิเศษวิโสไปมากกว่านี้นะครับ แค่น้ำเชื่อมทำให้น้ำเชื่อมมันข้นเท่านั้นเองนะครับทำให้มันข้นก็คือเราตั้งไฟไปให้มันแห้งลงเท่านั้นเองนะครับ ก็ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ อย่างนี้นะครับก็ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะครับ น้ำเราไม่ต้องชั่งก็ได้นะครับแล้วก็ใส่ลงไปนะครับ ถ้าใส่น้ำมากเราก็ต้องตั้งไฟนาน อะไรประมาณนั้นนะครับ ถ้าใส่น้ำไม่ต้องใส่น้ำเยอะ เราก็ตั้งไฟไม่นานเท่าไหร่ก็ได้แล้วนะครับ มาดูขั้นตอนการไปตั้งไฟนะครับ ง่ายนะครับ ไม่ยากนะครับ น้ำเชื่อมทำให้มันข้นแค่นั้นเองนะครับ เราจะมาตั้งไฟนะครับ มาแล้วเราจะคนก่อนนะครับ คนให้น้ำตาลละลายก่อนนะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำตาลน้ำใบเตยเท่านั้นเองนะครับ น้ำเชื่อมนะครับ น้ำเชื่อมที่ขาดไม่ได้นะคือใบเตย น้ำตาล น้ำเท่านั้นเองนะครับ เราจะเคี่ยวไปเรื่อยนะครับ ว่าเราจะเอาข้นเอาเหลวขนาดไหน เราก็กะเอาเองนะครับ ว่าเราเอาข้นขนาดนี้พออะไรอย่างนี้ เราก็ปิดไฟ ปล่อยให้เย็นนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ แต่นะครับต้องกรองก่อนนะครับ เมื่อ น้ำเชื่อมเราอุ่นๆนะครับ กรองตอนอุ่นนะครับ กรองตอนอุ่นนะครับ อย่ากรองตอนเย็นนะครับ กรองตอนอุ่นนะครับ อุ่นนะครับ ถ้ากรองตอนร้อนเนี่ยมันก็จะร้อนไปนะครับ มันก็จะ ลำบากนะครับ กรองตอนอุ่นนะครับ ต้องกรองนะครับ ก่อนที่จะไปใช้เราต้องกรองก่อนนะครับ แค่นี้เองนะครับ เราก็ทำให้มันละลายแล้วเราก็ปล่อยให้มันเดือดนะครับ เดือดอ่อนๆนะครับ มันเดือดอ่อนๆเราต้องยืนดูก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูตอนมันเดือดนะครับ นะครับเมื่อน้ำเชื่อมเราเดือดแล้วเราจะเบาไฟนะครับ เราจะเบาไฟนะครับเราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับเราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ แค่นี้เองนะครับน้ำเชื่อมใส่น้ำเต้าหู้นะครับไม่ยากนะครับ น้ำตาล1กิโลนะครับน้ำครึ่งกิโลนะครับน้ำตาล1กิโลน้ำครึ่งกิโลใบเตยก็แล้วแต่เรานะครับ4ใบ5ใบ6ใบ7ใบก็แล้วแต่เรานะครับเราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ จะเอาข้นเอาเหลวเอาเหนียวขนาดไหนก็ขึ้นกับเราเราก็ดูเอาเองนะครับว่าเราเอาขนาดนี้เราจะเอาขนาดนี้เราก็คือเอาปิดไฟนะครับ แต่น้ำเต้าหู้ น้ำเชื่อมที่ใส่น้ำเต้าหู้ก็จะให้มันข้นๆหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะจางนะครับ ให้มันข้นๆหน่อยก็เราก็เคี่ยวไปนะครับไม่ยากอันนี้ง่ายที่สุดนะครับ มีแค่นี้นะครับที่หลักๆและมีแค่นี้นะครับ นี่นะครับบางเจ้าก็ใส่น้ำมะนาวใส่ไข่ลงไปอะไรอย่างนี้นะครับอันนั้นมันแล้วแต่นะครับอยากใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ยังไงก็ต้องใส่แค่ น้ำตาลน้ำใบเตยเท่านี้เองนะครับ แค่นี้ก็ได้เลยนะครับเราก็ตั้งไฟไปนะครับ เห็นไหมครับแค่นี้ง่ายๆแล้วก็ตั้งปล่อยไปอย่างนี้นะครับไฟอ่อนๆเราก็เชื่อมไปอ่อนๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เราจะเชื่อมไข่เหมือนกับ บัวลอยไข่หวานเราก็ทำแบบนี้นะครับก็ต่อไข่ลงไปนะครับแล้วต่อไข่ลงไป นะครับ ก็ไข่บัวลอยนะครับ ไข่บัวลอยก็เชื่อมใส่น้ำเชื่อมแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะเชื่อมไปอย่างนี้นะครับ อันนี้ง่ายมากครับ เชื่อมไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า เราจะเอาเหนียวขนาดไหนก็แล้วแต่เรานะครับเชื่อมไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเชื่อมไฟอ่อนๆไฟอ่อนๆไว้ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เชื่อมไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับน้ำเชื่อมนะครับน้ำเชื่อมนะครับขาดไม่ได้คือใบเตยนะครับถ้าใส่ใบเตยนี่จะหอมมากเลยนะครับ น้ำเชื่อมนะครับหอมมากเลยนะครับ เอาไปผสมกับใส่น้ำมะพร้าวนะครับโอ้โห น้ำมะพร้าวธรรมดานะครับก็เป็นน้ำมะพร้าวน้ำหอมทันทีเลยนะครับน้ำเชื่อมตัวนี้นะครับ เอาไปใส่ น้ำมะพร้าวธรรมดานะครับเป็นน้ำมะพร้าวน้ำหอมเลยนะครับ นี่นะครับ เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับเราจะเอาเหนียวขนาดไหนเราก็เคี่ยวไปนะครับเคี่ยวไปนะครับจนแห้งแห้งยิ่งแห้งยิ่งเหนียวนะครับยิ่งแห้งยิ่งข้นยิ่งเหนียวนะครับ อันนี้นะครับโอเคนะครับน่าจะ น่าจะเข้าใจแล้วนะครับน่าจะทำได้แล้วนะครับแค่น้ำเชื่อมแค่นั้นเองนะครับน้ำตาล1กิโลนะครับถ้าน้ำตาล2กิโล น้ำก็1กิโลอะไรอย่างนี้นะครับถ้าน้ำตาล5กิโล นะครับน้ำ ก็2กิโลครึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับถ้าเราใส่น้ำมากเกินนะครับเราก็ต้องมาตั้งนานนะครับมาเคี่ยวนานนะครับเคี่ยวนานก็เสียพลังงานเสียแก๊สเสียอะไรไปนะครับเราไม่ต้องไปใส่น้ำเยอะนะครับหรืออาจจะใส่น้ำน้อยกว่านี้นะครับหรือจะน้ำตาล1กิโลน้ำ400หรือ300อะไรอย่างนี้นะครับ เราจะไม่ต้องมาเคี่ยวนานแล้วไม่ต้องมาเสียพลังงานนะครับไม่ต้องมาเสียแก๊สนานนะครับ เห็นไหมครับ น้ำตาลทรายอะไรก็ได้นะครับทรายขาวทรายแดงทรายอะไรได้หมดนะครับ นะครับที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวนี้นะครับที่จะทำให้ หอมไปเลยนะครับ โอเคนะครับ น้ำเชื่อมแค่นี้จบนะครับ ปล่อยให้อุ่นนะครับแล้วกรองนะครับอย่ากรองตอนนั้นร้อนนะครับมันอันตรายนะครับกรองตอนอุ่นๆนะครับ แล้วก็อย่ากรองตอนเย็นนะครับมันกรองยากนะครับใช้ผ้าขาวบางนะครับใช้ผ้าขาวบางนะครับกรองนะครับ อย่าไปกรองตอนร้อนแล้วก็อย่ากรองตอนเย็นนะครับ ทำเย็นมันจะไม่ค่อยรอดนะครับ ถ้าร้อนๆมันก็จะร้อนเรานะครับ นี่นะครับแต่ถ้ากรองร้อนได้ก็ยิ่งดีนะครับเพราะว่ามันจะรอดง่ายนะครับเห็นไหมครับ นะครับ เราจะตั้งไฟไปเรื่อยๆนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับไฟอ่อนๆนะครับเดี๋ยวดูไฟก่อนนะครับ อันนี้ต่ำสุดแล้วนะครับไฟของเราไฟแก๊สเราต่ำสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวพิสูจน์กลิ่นก่อน โอ้หอมมากเลยนะครับหอมใบเตยนะครับ โอเคนะครับ เราจะเอาข้นจะเอาเหนียวก็แล้วแต่เรานะครับ ดูขั้นตอนกรองนะครับน้ำเชื่อมนะครับ
ไม่ใช่ถ้าหนูทำแม่ไม่ทำ
กรองนะครับใช้ผ้าขาวบางนะครับ
หนูทำแม่ไม่ทำแล้วไม่ต้องกินแล้วนะวันนี้
ใช้ผ้าขาวบางนะครับเพราะว่า นะครับ
ก็ทำแล้วไงก็ให้ทำแล้วไง ก็อย่างนั้นอะไรก็เหมือนกันอะไร
เย็นไม่ได้นะครับถ้ามันเย็นแล้วมันจะกรองยากนะครับ นะครับ
เอางั้นไม่ทำแม่ไม่ทำนะ ไม่ต้องกินแล้ววันนี้ข้าวโพดข้าวต้มไม่ต้องกินแล้วนะ ทำเองก็ทำไปไม่จะไม่ทำแล้ว จะไปเก็บแล้ว ถ้าจะทำแม่จะไม่ทำ ก็ไม่ให้ไปแล้วไงนึกว่าแม่เป็นดี จะมากวนอะไร
ทีนี้เราก็กรอกใส่ขวดนะ ทำได้แล้วเราก็กรอกใส่ขวดนะครับ นี่นะครับเราก็จะได้น้ำเชื่อมแบบนี้นะครับ
เอาน้ำแข็งกับฟัน
นะครับเราก็จะได้น้ำเชื่อมแบบนี้นะครับ แล้วก็กรอกใส่ขวดนะครับ ต้องใช้ผ้าขาวบางถี่นะครับ กรองขนาดร้อนๆก็ได้นะครับมันจะกรองง่ายนะครับเย็นไม่กรองไม่ได้นะครับ นะครับเราจะเอาข้นเอาเหนียวขนาดไหนก็แล้วแต่เรานะครับ แล้วก็เราก็จะกรอกใส่ขวดนะครับ นะครับ เราจะได้น้ำเชื่อมแบบนี้นะครับนี่คือน้ำเชื่อมนะครับที่เรา นี่นะครับ เชื่อมแล้วก็กรอกใส่ขวดนะครับ แค่นี้เองนะครับน้ำเชื่อมไม่ยากนะครับง่ายๆนะครับ นะครับจะได้น้ำเชื่อมแล้วนะครับ ก็ใส่ขวดแบบนี้นะครับ โอเคนะครับน้ำอันนี้น้ำเชื่อมใส่น้ำเต้าหู้นะครับ โอเคนะครับ ค่อยๆช้าๆเพราะว่ามันจะทิ่ม